เอ่อ อย่างอย่างแรกนะครับ เราจะได้เห็น concept ว่า ทำไมเราต้องหาโปรตีนในอนาคตด้วย ก็ที่ผ่านมาเราก็กินกันมาเป็นปกติครับ แล้วทำไมต้องมานั่งคุยกันว่า ต้องหาโปรตีนในอนาคต เพราะอะไร ในเมื่อเมื่อกี้พวกพวกเราทุกคนเนี่ยบอกกันว่าแหล่งอาหารโปรตีนเนี่ย มาจากอะไรบ้างใช่ไหมครับ แปลว่ามันมีปัญหาครับ เราก็เลยค้นพบว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้เจองานวิจัย จากยุโรปเนี่ยเขาพูดถึง ต่อจากนี้ไปนะครับ มนุษย์เนี่ยจะเผชิญกับปัญหาคืออาหาร และอาหารที่จะมีปัญหามากที่สุด อาหารห้าหมู่ที่เรามีชีวิตอยู่รอดเนี่ยนะครับ คือโปรตีน เราลองดูก็ได้ครับว่าประเทศนี้ปลูกพืชอะไร ข้าวปาล์มมันอ้อยเนี่ยคือคาร์โบไฮเดรตกับไขมันนะครับ และมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยที่เกิดโรคเนี่ยมาจากการขาดโปรตีนและวิตามินเกลือแร่ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันไม่สมดุลนะอันนี้เป็นที่มาก่อน งั้นปัญหาสำคัญก็คือการเกษตรทุกวันเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมครับ อันนี้ต้องยอมรับ และก็อาหารการกินทุกวันเนี่ย ที่บอกว่าอาหารเนี่ยจะสร้างจะสร้างสิ่งมีชีวิตนะ วันนี้มันทำลายสิ่งมีชีวิตด้วย แสดงว่าเราต้องกลับไปดูที่ต้นเหตุครับ ต้นเหตุคือการทำลายสิ่งแวดล้อมและใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมนะ เขาเลยค้นพบว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยปัญหาอย่างแรกนะครับ คือกระบวนการจัดการที่มนุษย์ทำ อย่างแรกก่อน งั้นบนดอยเนี่ย ผมดูข่าวทุก ทุกช่วงเวลานะครับ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องภาวะโลกร้อนเรื่องไฟป่า แก้กันไม่เคยหายเลยใช่ไหมฮะ เราก็เลยค้นพบว่ามีพืชตัวหนึ่งที่อยู่ในงานวิจัย บอกว่านี่คือความยั่งยืนและความมั่นคงทางด้านอาหาร และมีคำว่าฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันนี้คือสำคัญมากๆเลยคือคำว่าต่อจากนี้ไปเรากำลังจะผลิตพืชตัวหนึ่งปลูกพืชตัวหนึ่งไม่ใช่แค่มันเป็นอาหารในอนาคตนะ มันจะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่เราทำลาย
คงสรุปในส่วนการวิจัยและพีชปาล์มและผำพร้อมกันเพราะมันเป็นการวิจัยเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจากที่ฟังทุกท่านพูดเนี่ยจะเห็นว่ามันครอบคลุมทุกประเด็นเลยตั้งแต่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นการวิจัยเนี่ยจะต้องเป็นการพัฒนาเนี่ยต้นน้ำจนถึงปลายน้ำกลางน้ำนะครับ ก็ทางมชเนี่ยเรามี ในโดยเฉพาะพื้นที่แม่เหียะนะครับเราเรียกว่าเป็น Biopolis นะครับ ก็คือมีแผนกวิจัยต่างๆตั้งแต่การผลิตจนถึงการแปรรูปนะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการตลาดนะครับ ซึ่งก็ต้อนรับทุกท่านนะครับนะครับ แล้วก็แต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ทั้งพีชปาล์มทั้งผำเนี่ยเป็นพืชที่ถ้าเราต้องการที่จะให้เกิดศักยภาพในการผลิตนะครับ ให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยก็คือต้องมีเครือข่ายนักวิจัยชุมชนครับ ก็คือเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้าวันนี้ใครสนใจปลูกพีชปาล์มแล้วก็ผลิตผำนะครับ อาจจะทำผำไปก่อนช่วงแรกเนาะเพราะมันเร็วนะฮะเสร็จแล้วก็อีกหกเดือนก็เก็บหน่อพีชปาล์มมาเลยทำนองเนี้ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนได้มากขึ้นนะครับ เพราะผมไม่เชื่อว่า งานวิจัยที่มันเป็นแบบ frontier ที่มันแบบล้ำจริงๆอ่ะมันจะลงมาถึงตัวเรานะครับมาถึงตัวชุมชนตัวเกษตรกรนะครับ เพราะฉะนั้นเครือข่ายนักวิจัยชุมชนนะครับ ก็จะเสริมให้ชุมชนเนี่ยเกิดประโยชน์มากขึ้นจากพืชทางเลือกสองตัวนี้นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยอย่างพีชปาล์มเนี่ยอาจจะมาทดแทน ลำไยก็ได้ในภาคเหนือสมมุตินะครับ เพราะมันเป็นพืชที่มันเหมาะสมกับระบบนิเวศในการผลิตค่อนข้างกว้างนะฮะตั้งแต่ทางใต้จนถึงขึ้นมาทางเหนือนะเห็นคุณคุณบอลเคยคุยให้ฟังว่าทางใต้เนี่ย หน่อใหญ่มากนะฮะ นะครับ ซึ่งก็คือถ้าเราต้องการการขยายผลเนี่ยผมคิดว่านะฮะ <coughs> ต้องทำครบวงจรครับก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมก็คือต้องการทุกท่านมาร่วมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการเศรษฐทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ที่ที่โจทย์ที่สำคัญนึงเป็นเรื่องของอ่า สภาพแวดล้อมในการผลิต อิทธิพลของสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ปัจจัยในการผลิตว่ามันมีมีส่งผลยังไงกับผลผลิตของพืชทั้งสองตัวนี้นะครับ ในส่วนของสังคมเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการกระจายรายได้นะครับ ซึ่งพืชทั้งสองตัวเนี่ยเหมาะกับชุมชนอยู่แล้วนะครับ สามารถผลิตในสเกลเล็กได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ย อันนี้กำลังฮิตนะครับถ้าเราสามารถเคลมได้ว่าพืชทั้งสองตัวเนี่ย มัน fix คาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ แล้วก็ช่วยในส่วนของรักษาระดับผลผลิตของฟาร์มของเกษตรกรได้เนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า resilient นะครับความยืดหยุ่นของระบบได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพืชอนาคตจริง ๆ นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ในมุมมองของนักวิชาการเกษตรนะคะแล้วก็เรา